มา ผู้เดียวหัวนะยายยายเอาเบิ่งนี่ยาย บ่เอิ้นบ่ออมแนม
คลิปวิดีโอที่ท่านจะดูต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย
เออ
ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงวันนี้ก็พามา
2,250
ตกปลาบ่อเหมานะครับบ่อเหมาบ่อตาใหม่นะครับบ่อตาใหม่ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยครับ ยังไม่ลงเบ็ดนะครับ
ป้าขอโทษป่านนั่นน้องว่าชิดเด้อบ่นี่
บ่อขนาดประมาณไร่2 ไร่ครับ2 ไร่
ใบพันหาให้แม่เอาใบพันหาให้แม่
มาดูที่ว่าวันนี้มาบุฟเฟ่ปลานิลจะเป็นยังไงนะครับ กับเหยื่อตระกูลกอด้วยนะครับมาดูที่ว่าบรรยากาศภายนอกก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีพรานเบ็ดอยู่ประมาณ20 กว่าคนนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ โอเคครับ
ว่าบ่ได้ย่างไก่แล้ว
ใช่ ฮะ ท้ายหลังเจ้าของ เบิ่งนะครับท้ายหลังเจ้าของพี่น้อง นั่นนั่นพี่น้อง ว่าเขากล้องเล่นบ่
เห็นบ่ที่ เห็นบ่เอา ตั้งแต่ว่าหนึ่งตั้งแต่ผมมายืนนี่นี่เราได้ดึง ที่ตัวด้วย ที่ตัวหาตัวแล้วนะ
เพราะฉะนั้นต้องให้พ่อตานั่งเฝ้าโอยืนเฝ้าเด้อ ตั้งสิได้ดึงดู
ตายืนเฝ้าอยู่นี่บ่
เนียนยืนเฝ้าน้องผมอยู่นี่ล่ะ
จ้าแม่ก็ว่าอยู่ พ่อตาว่าจะผ่านมานั่งนี่มายืนอยู่นี่ได้ดูนะ
มายืนอยู่นี่แล้วเนี่ย สามสี่ตัวห้าตัวแล้วเนาะ
จ้า นั่นแหละ ยืนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน ให้ลูกค้าได้ดึงปลามั่ง ขันพ่ได้เพิ่นมาอีกเด้อมือเอื้อนมากินปลาเพิ่นเด้อปลาโอมากินเบ็ดให้เพิ่นเด้อปลา
มันกินปลาเพิ่นได้ติ
<laughs> ยายก็ <laughs> กินให้เพิ่นให้เพิ่นได้สุกคน เพิ่นบอกว่ามีปูมียากับปูยากับปล่อยป่ามาให้เพิ่นพร้อม ให้เพิ่นได้หลายๆ เห็นถือเงินใบซาว
ปลาน้ำเพิ่น เดี๋ยวคือผมมาแรงยังไงประกาศนั่งเลย
บอกว่าผม หากุญแจรถบ่เห็น
เย่
ผมก็เลยมาเบิ่งเสียรถเนี่ย
เดี๋ยวหาเบิ่ง
อืม เออจริงๆนี่นี่ล่ะ จะนั่งภาษาเดี๋ยวเอาเก้าอี้ไม้พ่อตานั่งเฝ้าลูก
นี่ครับ
พุ่นน่ะ
สวยปลาสวยครับ
ทั้งจานเลี้ยงแล้วก็จัดแล้วพุ่นน่ะ
ฝ่ามือครับ
ใช่ต้องบอกเราแกเล่น
อืม
มองมันแล้วนะอยู่หันเนาะ
โอเคครับผม
แม่นแท้แม่นแท้
แต่ละมานั่งเมื่อไรได้ทุกมือได้
เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาให้
แต่จะมือธรรมดาเราก็ได้เนาะ มือได้ปล่อยปากกันเลย
ทำมันบ่จอดกันมาที่
โอ้หยุดปวดแขน
ปวดแขนถือขั้นบอก
รับดู
ถือขั้น บ่มีแนวว่างขั้น
รับดู รับรู้จะปวดแขน ขอค่าขันเด้อ
อ๋อครับผม อยู่รถดี
ยินรถอีกสิ เอาเดี๋ยวตอนนั้นค่อยไปเอาถ้างั้น <laughs> ตกไปเลย
เมื่อกี้ก็เดินไปเอานี่ก็ลืมเลย
เออไม่เป็นไร ทำงานอยู่เลย
วันนี้ได้หยุดครับวันนี้
เออ
หยุดวัน ไม่รู้จังหวะมันจับวันอันนี้พอดีวันเสาร์พอดี เลยลองมาทุกครั้งไม่เคยมาได้มาวันเสาร์เลย
อ่ะ เอาไม่เห็นนานๆจะไปไหนแล้ว
ไม่ครับช่วงก่อนตาเขาไม่สบายครับ
เออ
ตาเข้าโรงพยาบาล
หายยัง
ตอนนี้ออกไปอยู่บ้านแล้วครับตอนนี้
เนอะ
ครับ
เอาเก้าอี้มาให้ นั่งเห็นบ่หันได้เลยจ้ะ ไปนั่งไป เพราะว่าเจ้านั่งนี่นี่นั่งดีก็นั่งตัวเนาะ
ดังเบิ่งตัวสิแม่
บ้านนั่งเนาะ
เอาลุด
แม่
ไป
ซ้ำ
ชื่อภาษากับบ่มีนะ
บ่ครับ
เอา
อันนั้นตักยางใส่เอามากันไป
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังแม่ อันคาดเพิ่นสิตายเพิ่นก็ได้ก็ราคาเดี๋ยวบ่ตายเพิ่นก็ลุ้นผิดละ
แต่ข้าสิได้เพิ่นให้ได้คือเก่าล่ะติ
ครับแม่น
โอ้
เอามันปานนั่นล่ะ
แสดงว่าเพิ่นคาดดวงว่าท่านถึงคาด ปล่อยเพิ่นไป
โอ้ไปสักก้อนสิ
ครับอันดวงถึงคาดเพิ่นสิยกขึ้นก็ขึ้นดอก ค่าใส่เดือนว่า20 บาทนะครับ
ครับครับ
ยังมาแล้วเมื่อกี้ผีกระเด็น ไม่เป็นไร ออกมาไม่หน่อยจะเก่า
อืม
แล้ว
ปากครับ
เราย้อนไปแล้ว
เออครับ
แม่สิมาทางนี้ไว้เดี๋ยวไปวัน
อืม กินมานั่งบ่ล่ะ มานั่งกินมาอีกก็ได้
มันนั่งโลด
ข่อยวิ่นแล้วเด้อนั่นลูกข่อยก็โทรมาถามว่าไม่ว่าล่ะแม่ แม่นั่นบ่
ว่านะใกล้สิได้แล้วว่านะ
กำลังจะได้
ใกล้สิได้แล้ว
ใส่กลัวคือบ่ใส่น่ะพี่น้อง
บ่ใช่ครับ
บ่ใส่ โดยขาน้อย มันโจใส่แล้วใส่อีกโอ้ยพี่หมดละเทียนแนวใด
จับแหงปลาบ่ได้กินนะ
ฮะ
ก็ไส้เดือนผม20
นั่น
เอ้าหนีเลยเขา
ก็ไส้เดือน20
ปลาบ่ได้กินเด้แต่ว่ามันเหมือนมันคือมันทำให้หอดเจือหอดพื้นนะมันได้ไหลเลย
นี่แหละเป็นแบบนี้เหรอค่อยว่าเป็นแต่อย่างว่าไก่เนี่ย
บ่มี อันเฮ็ดหางตัวนี้บ่ได้ซื้อเขา อันละเทื่อ เราบ่ได้เข้าอันไปอันละเทื่อเขาไป ร้านนี้ถึงทางคนนี้คือใช่ นี่แต่ ร้านปลาหนึ่ง ต้องให้มันไหล นิ่มซะก่อนนะ โอเคครับ ซูมทุ่นให้ดูกันนะครับผม
เบิ่งตามให้นะตามของไปถู
อืม อืม อืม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 
เอาไปรับไปใส่ครัวติลูก
บอครับ โอเคครับ
เขาเป็นหมองได้ปลาคันปลานิ่มค่ะมันเขาเป็นหมูเขาเป็นหมูเด้ ว่ามันกินเนื้อกุ้งบ่
บอครับบอ
เนี่ยอันนี้
ไปเรียนนี่แหละ จิ้มไปได้ไหม เหยียบ
เห็นแล้วนะ
อยู่บ่หันตะเพียนหน่อยตัวนึงบ่เหี่ยว ปล่อยแล้ว
หลายครับ
ฮะ
น้อยนะ
อะไรนะ
ตะเพียนน้อยเยอะ
ไม่อยู่บ่ข้างหลังไง เมื่อกี้นั่งอยู่
ข้างหลังอะไรเยอะ
เมื่อกี้นั่งอยู่นั่นแหละได้ตะเพียนน้อยตัวหนึ่ง ฮะ โอ้เพิ่นนั่นเพิ่นหันหมาล่ำนี่ไหม เพิ่นเฮ็ดหันหมาล่ำนี่เพิ่นก็เลย
ครับเป็นนะครับ โอ้บ่ออยู่ที่ หลังวัดเลิศเสนีนะครับ มาจากข้างไหนน่ะ
ครับ ปลานิลสวยๆครับ
มันไม่ยังเป็นเรื่องปลากันตัวซ้ำ
ใส่ครึ่งโลครับ
อยู่เนาะ
ย้อนทางครับตัว อันนี้ก็เงี้ยดูผมนั่นเนี่ยขอนี่ก็พาไว้เงี้ยอยู่ ครับเนาะ เดี๋ยว พามาเบิ่ง ผลประกอบการครับผลประกอบการของเรา ว่าจะเป็นจังได ปลาตัวเข้ามาแรง อย่างรุด
มา ผู้เดียวหัวนะยายยายเอาตรงนี้ยาย บ่เอิ้นบ่เอิ้มแน่
เออครับ ครับ พี่น้อง ครับ ผลประกอบการครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับพี่น้องประมาณ9ตัวนี่แหละ โอเคนะครับเนาะ ได้เบิ่งคลิปเราฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับพี่น้องโอเคครับ
พี่พ่อพี่ถุงปุ๋ยไปอยู่เดี๋ยวหน้าก่อน
เอาอยู่